สวัสดีจ้าตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องไอซ์ ปรีชญาเล่าประสบการณ์ผ่านประตูเป็นตายหลายครั้งเผยตอนนี้โสดสนิทแต่ชีวิตแฮปปี้ เจอมาแล้วหลายบทเรียนชีวิตหนักๆที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดมาวันนี้นางเอกสาวไอซ์ ปรีชญาพงษ์ธนานิกรพร้อมมาเปิดใจในรายการวูดีนเทลยูย้อนเล่าจุดเริ่มต้นของการเป็นโรคซึมเศร้าพร้อมวิธีการรับมืออจุดเริ่มต้นความซึมเศร้ามันเข้ามาตอนไหน เก้าปีที่ผ่านมาค่ะก็รู้ตัวว่าตัวเองผิดปกติไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เช่นการลุกออกจากเตียงการตื่นนอนคือเรื่องยากมากสำหรับคนที่เป็นโรคนี้คือเหมือนกันว่าเราไม่อยากตื่นเพราะรู้ว่าตื่นมาแล้วเศร้าเริ่มมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันรู้สึกว่าเราแปลกเริ่มทานอาหารน้อยลงเบื่ออาหารหรือเปล่าก็ไม่น่าใช่แล้วก็เริ่มนอนไม่หลับก็เลยมาทำทดสอบในอินเทอร์เน็ตปรากฏว่าตรงทุกข้อเลยค่ะหลังจากนั้นไอก็ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าเป็นพันธุกรรมด้วยแล้วก็อีกเรื่องคือเรื่องเครียดที่มีผลกระทบหรือว่าเป็นภาวะสูญเสียเป็นตั้งแต่ช่วงภาพยนตร์ เอ ที เอ็ม หรือเปล่า ตอนนั้นยังไม่แน่ใจตัวเองว่าเป็นหรือเปล่าแต่พอหลังจากนั้นหนูแน่ใจแล้วและอีกส่วนหนึ่งน่าจะเกิดจากที่เราประสบอุบัติเหตุรถคว่ำแล้วก็ถูกแฟนทิ้งรู้สึกว่ามันแย่จังเลยรถคว่ำกับแฟนทิ้งมันโยงกันได้ยังไงเราคิดว่าไม่สามารถกลับมา ทำงานในวงการบันเทิงได้อีกแล้วเพราะว่าเราเสียโฉมคือมันแทบจะไหลออกมาแล้วอะลูกตาต้องใช้เวลารักษาอยู่เป็นปีซึ่งเจ็บมากๆด้วยถามว่าเกี่ยวได้ยังไงเรื่องแฟนทิ้งเพระเราบอกเขาว่าเราอาจกลับมาหน้าตาไม่เหมือนเดิมนะเขาไม่ได้ขอเลิกแต่ว่าเขาหายใช้เวลานานไหมกว่าน่าจะเข้าที่ นานมากๆค่ะประมาณ สามถึงสี่ ปีเลยนะคะซึ่งไอไม่ส่องกระจกเลยต้องเอาผมข้างหนึ่งมาบังหน้าเพื่อไม่ต้องการให้เห็นแผลเราเครียดไม่อยากส่องกระจกไม่อยากออกไปเจอใครรู้สึกแย่บวกกับแฟนทิ้งอีกก็หนักเลยตอนนั้นบวกกับที่คนเขาวิพากษ์วิจารณ์ดอ วัยวะหน้าเปลี่ยนคนที่มองมาก็ยิ่งทำให้เรากดดันมากยิ่งขึ้น ตอนนั้นจิตใจเป็นยังไงใช่ค่ะภาวะคือไม่อยากอยู่แล้วค่ะรู้สึกว่าเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วคือเราผ่านเรื่องราวผ่านปัญหาผ่านการบูลลี่ผ่านอุบัติเหตุครั้งใหญ่มาแล้วก็ด้วยโรคนี้ด้วยที่เราเผชิญอยู่ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วงที่แย่ที่สุดหนักสุดจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ไอไม่ได้ทานข้าวเลยเกือบอาทิตย์ได้มั้งคะแล้วก็วูบไปในห้องน้ำหลังจากนั้นเข้าโรงพยาบาลวิธีในการอยู่กับโรคซึมเศร้าอยากให้แบ่งปันเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนเริ่มจากวันหนึ่งไอรู้สึกว่าไม่อยากอยู่แล้วนะและต้องการความช่วยเหลือมากๆซึ่งตอนนี้คนที่จะช่วยเหลือได้ก็คือโรงพยาบาลไอโทรไปโรงพยาบาลบอกว่าหนูอยากตายแล้วเขาก็บอกว่ารอแป๊บหนึ่งแล้วก็ให้ฟังเสียงรอสายอยู่ประมาณห้านาทีได้ก็บอกว่าพอดีไม่มีแผนกนี้ต้องโอนสายไปให้โรงพยาบาลอื่นถ้าในขณะนั้นหนูตัดสินใจว่าหนูจะจบหลักคือต้องการความช่วยเหลือแล้วคือร้องไห้เพื่อขอความช่วยเหลือในความคิดตอนนั้นคิดว่าคนที่จะช่วยเราได้คือคุณหมอที่จะช่วยรักษาและประคับประคองสภาพจิตใจโทรไปประมาณห้าโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งบอกว่าอีกสามเดือนค่อยมาทำการนัดใหม่เพราะคิวไม่ว่างก็คือถ้าเป็นตอนนั้นค่ะ หนูคงไม่ได้อยู่แล้วแต่หนูก็โทรไปจนได้โรงพยาบาลที่รักษาตัวและก็ดีขึ้นแล้วค่ะก่อนหน้านั้นไม่ได้ปรึกษาแพทย์อย่างเป็นทางการ ปรึกษามาโดยตลอดค่ะและพยายามสู้กระบอมันแย่แค่ไหนจะ down แค่ไหนเราสู้แต่โรคนี้มันต้องรักษาและทดลองยาไปเรื่อยๆในช่วงที่ไอรักษาก่อนหน้านี้ก็มีการแพ้ยาบ้างถึงขั้นที่เห็นภาพหลอนเป็นภาพที่น่ากลัดว่าไม่รู้อาจจะอยู่ในจิตใต้สำนึกหรืออะไรมันเป็นสัตว์ประหลาดเป็นปีศาจเป็นเงาเป็นลักษณะที่สัมผัสได้ด้วยเหมือนกับว่ามันเชื่อมโยงกับเส้นประสาทแล้วเราก็รู้สึกถึงสิ่งที่มากระทบกับผิวเรา ห้วยอาการแพ้มันเกิดจากว่าต้องลองทานยาไปก่อนสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ถึงจะทราบว่าเราถูกกับยาตัวนี้ไม่ผ่านไปอาทิตย์ที่สองเห็นภาพหลอนเราก็ยังทานตัวเดิมอยู่เราไม่รู้ว่าแพ้สุดท้ายกรามค้างตาเหลือก็กลับไปข้างหลังสภาพนั้นเลยค่ะยังกลัวตัวเองเลยว่าเป็นไปได้ขนาดนั้นแล้วก็ต้องเข้า ไอ ซี ยู เพื่อฉีดยาผ่านตรงจุดนั้นมาได้เพราะเพื่อน เพื่อนค่ะเป็นจุดสำคัญพื้นที่ปลอดภัยของแต่ละคนไม่เหมือนกันคือบางคนอาจเป็นครอบครัวสำหรับไอซ์เป็นเพื่อนหรือบางทีเป็นคนไกลตัวไอซ์มากๆเลยที่เราคุยด้วยหลังจากที่ไอซ์รักษาตัวเสร็จพอออกมา เราก็มีทัศนคติที่เปลี่ยนไปเริ่มเห็นแสงปลายอุโมงค์แล้วก็มีเรียนจิตวิทยาให้เข้าใจตัวเองมากขึ้นทุกอย่างเปลี่ยนเหมือนฟ้ามันสว่างจากสิ่งที่มันมืดจากที่รู้สึกว่าไม่ไหวไม่อยากอยู่แล้วแต่พอเราเอาออกมาได้รับการรักษาเหมือนเราได้ศึกษาได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นพลังใจเราก็ค่อยๆฟูขึ้นและก็มีความรู้เรื่องตรงนี้มากขึ้นทุกวันนี้มันก็ยังอยู่ไม่ได้หายเพียงแต่ว่าเราต้องรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองมากขึ้นอารมณ์เป็นสิ่งที่กระตุ้นการกระทำหรือความคิดต่างๆเขาเรียกว่าเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัญหาคือปัญหาของเราไม่ได้หายไปไหน และไม่สามารถถูกแก้ไขได้แต่ไอเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัญหาโดยที่เราไม่ได้เศร้าด้วยนะโดยที่เราเข้าใจการที่เราเป็นแบบนี้จริงๆแล้วมันก็มีข้อดีนะมันไม่ได้มีแค่ข้อเสียอย่างเดียวการเป็นโรคนี้เราจะเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นเราจะแคร์คำพูดการกระทำคนอื่นแล้วเวลาของเราก็จะนานกว่าชาวบ้านเขาความทุกข์จะคูณไปเลยวันนี้มีใครดูแลเป็น partner ชีวิตเราไหมตอนนี้หนูโสดค่ะแล้วก็ happy กับชีวิตโสดเพราะว่าเราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีเวลาทำกิจกรรมที่เราชอบมากขึ้น ตอนนี้กลับมามี passion ในการทำงานอ่าน คอลัมน์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั้งหมดที่นี่